Product ของเด็กๆนะครับที่มันเหมาะมากเลย เป็นกระถางปลูกต้นไม้ที่ไม่ธรรมดา มันเหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในเมืองนะครับ เป็นคนที่แบบว่าไม่มีเวลาที่จะไปดูต้นไม้แต่รักต้นไม้มากอ่ะเหมือนผมเลยนะ ของเขาเนี่ยประกอบไปด้วย สอง ชิ้นนะครับ มารวมกันก็จะเป็นกระถาง ข้อดีของเขาก็คือว่าไอ้กระถางตัวล่างเนี่ยนะฮะมันเติมน้ำได้ และวิธีการเติมน้ำนะครับ ก็ไม่ต้องยกขึ้นยกออกแบบนี้นะ เติมน้ำผ่านตัวนี้ได้เลย ซึ่งน้ำระดับน้ำเนี่ยครับตัวพืชเนี่ยให้มันเขาเจาะเป็นรูในกระถางนี้ด้วยเพื่อให้ดูดน้ำขึ้นไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องลืมรดน้ำซึ่งสามารถที่จะมาดูระดับน้ำในนี้ได้ด้วยนะคะ ดูได้ตลอดเวลาเลย ราคาไม่แพง คนนี้ครับ คนนี้เจ้าของไอเดีย เยี่ยมมาก
คณะอะไรลูก
อะไรนะครับ
ครุ
คครุศาสตร์ครับ
หลักสูตรอะไรลูกหลักสูตรอะไร
อ่าสาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ครับ
วิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ใช่ไหม
ถึงแม้จะแต่งตัวแนวแบบช่างเอ่อแบบช่างก่อสร้างอะไรนะ แต่เขาคือวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์แล้วก็เป็นเจ้าของผลงานชิ้นนี้ด้วยนะอ่า
โอเคประดิษฐ์สิ่ง
ทรี ดี Maker ทำได้ทุกอย่างอยู่ที่ไอเดีย กี่บาทครับลูก
หกหกสิบบาทครับ
หกสิบบาทนี่ขาดทุนนะ ขาดทุน
โอเคค่ะเก่ง